สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมมีกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับศิลปวัฒนธรรมเนี่ยมาบอกกล่าวกับท่านผู้ชมนะครับ ด้วยชุมชนย่านวังเดิมกับชุมชนกะดีจีนนะครับขณะนี้ได้มาจับมือเนี่ยร่วมกันสรรสร้างการท่องเที่ยวในครั้งนี้ขึ้นมานะครับก่อนอื่นเลยครับผมจะบอกกับท่านผู้ชมว่า ชุมชนย่านวังเดิมนั้นเนี่ยคือชุมชนอันเก่าแก่เลยนะครับที่อยู่ใกล้กับบริเวณของพระราชวังเดิมของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยก็อยู่ในเขตบางกอกใหญ่นะครับซึ่ง ชุมชนย่านวังเดิมเนี่ยประกอบไปด้วยหลายชุมชนครับเช่นชุมชนวัดหงส์ชุมชนวัดโมลีชุมชนวัดเกียวันชุมชนหน้ากลางชุมชนหน้ากกนะครับเป็นต้นนะครับซึ่งชุมชนแถบนี้เนี่ยถือว่าเป็นชุมชนที่มีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอันเก่าแก่ยาวนานครับมีสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์มากมายเลยครับ อีกชุมชนครับคือชุมชนกะดีจีนครับเป็นชุมชนที่เก่าแก่ของฝั่งธนบุรีเลยนะครับที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานมาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีและยังเป็นชุมชนที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติและศิลปวัฒนธรรมครับ กล่าวคือในสมัยก่อนเนี่ยนะครับก็มีทั้งไทยจีนฝรั่งยวนมอญนะครับที่อพยพเนี่ยมาจากกรุงเก่ามาตั้งถิ่นฐานกันอยู่ที่นี่ครับ และด้วยความหลากหลายนี่เองครับถือว่าเป็นเสน่ห์ของชุมชนกะดีจีนครับ ชวนให้ทุกคนเนี่ยมาท่องเที่ยวและสัมผัสครับสำหรับรายละเอียดของการท่องเที่ยวในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปพบกับผู้นำชุมชนของย่านวังเดิมและย่านกะดีจีนครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับและที่ยืนอยู่ข้างๆผมทั้งซ้ายและขวานะครับทางซ้ายมือนะครับคือผู้นำชุมชนย่านวังเดิมครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
และทางขวามือผมนะครับผู้นำชุมชนย่านกะดีจีนครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับเดี๋ยวเรามาทางฝั่งวังเดิมก่อนนะครับว่ามีอะไรที่จะแนะนำให้ท่านผู้ชมบ้างว่ามาในงานนี้แล้วจะพบกับอะไรบ้างครับ
ครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางทีมงานนะครับ ทาง คณะทำงาน ย่านวังเดิมนั้นก็ประกอบด้วย8ชุมชนนะครับก็มีชุมชนวัดหงส์รัตนารามชุมชนวัดโมลีโลกยาราม ชุมชนปกอรุณ นะครับชุมชนวัดเครือวันวรวิหารชุมชนวัดหน้ากลางวรวิหารชุมชนรามขามบ้านหม้อชุมชนข้างพาณิชยการราชดำเนินและชุมชนวัดใหม่พิเรศครับซึ่ง ประกอบอันนี้ เป็นคณะทำงานของย่านวังเดิมครับซึ่งทางวังเดิมเนี่ยก็จะมีประวัติศาสตร์เรื่องของการอนุรักษ์เชิงวัฒนธรรมการท่องเที่ยว นะครับตรงนี้เราก็มี ประวัติศาสตร์มากมายเกี่ยวกับเรื่องเจ้าตากสินอยู่แทบทุกวัดนะครับและก็ชุมชนซึ่งมีความเกี่ยวเนื่องกับเรื่องขององค์พระเจ้าตากสินมหาราชอยู่นะครับ เราจึงขออนุญาตตั้งเป็นย่านวังเดิมเพื่อน้อมรำลึกถึงพระ มหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับซึ่งเป็นพระเจ้าองค์ พระเจ้ากรุงธนบุรี
ในงานทางฝั่งย่านวังเดิมเนี่ยจะมีอะไรบ้างครับที่ เดี๋ยวพี่น้องเข้ามาเที่ยวแล้วก็จะได้พบกับในงานนี้
เราก็จะมีการเสวนาเรื่องของถนนประวัติศาสตร์ถนนเมื่อก่อนเนี่ยชื่อก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นถนนวังเดิมเนี่ยเป็นชื่อเป็นถนนอรุณอมรินทร์ สายแรก ของฝั่งธนครับซึ่งตัดมาตั้งแต่ 2475 ครับและก็มาตัดใน 2475 จนถึงพ.ศ. 2522 เนี่ยถึงจะตัดมาบรรจบ จนถึงที่พระราม 8ใช้ระยะเวลาตั้งแต่ 2475 ครับเป็นเส้นทางซึ่งใช้ระยะเวลานานมากเกือบ40 ปี ถึงจะตัดได้ยาว ของ ถนนอรุณอมรินทร์ณปัจจุบัน แล้วก็ในงานก็จะมี การแสดงของเยาวชน ซึ่งตามโรงเรียนซึ่งเราได้รับความกรุณาจากโรงเรียนวัดหน้ากาก ซึ่งเป็นโรงเรียนเก่าโรงเรียนแก่ของเราก็จะมีลำจินตลีลาเพื่อเป็นการให้พร ให้ความสิริมงคลกับผู้ที่มาร่วมงาน แล้วพร้อมกันนั้นนะครับในย่านเราก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก ส่วนราชการนะครับก็มีทั้งกรมสารวัตรทหารเรือนะครับกองทัพเรือสำนักงานเขตบางกอกใหญ่แล้วก็สำนักงานเขตธนบุรีด้วยในการที่จะ มาทำงานเนี้ย ให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่เราต้องการที่จะ ทำการอนุรักษ์ วัฒนธรรมการท่องเที่ยวและประวัติศาสตร์ ขององค์สมเด็จพระเจ้าตากสินหรือพระเจ้ากรุงธนบุรีซึ่งเราเป็นเด็กฝั่งธนเนี่ยก็ จะน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านอยู่ตลอดเวลาในการ จัดงานทุกครั้งเนี่ยเราก็จะ นำท่านมา น้อมรำลึกตลอดนะครับ
เอาละครับเดี๋ยวเรามาฟังทางด้านผู้นำชุมชนย่านกะดีจีนบ้าง
ครับ
ว่ามีอะไรมาโชว์ครับแหมเหมือนกับเสื้อวันนี้เลยมาแบบจีนๆนะครับ
อ๋อคือ ครับผมคือผมเป็นชาวชุมชนวัดกัลยานะครับซึ่งชุมชนวัดกัลยาเนี่ย โดยวัดกัลยาเนี่ยสร้างโดยคนจีนคือเจ้าพระยานครบดินทร์แล้วผมก็เป็นคนในชุมชนซึ่งเป็นชาวจีนนะครับวันนี้ผมก็เลยมาแบบจีนนะครับผมก็ในส่วนของย่านกะดีจีนเนี่ยนะครับจริงๆก็อยากจะกล่าวอย่างนี้ครับเพราะว่าวังเดิมเนี่ยก็เป็นต้นสายของย่านกะดีจีนจริงเพราะว่า กรุงธนบุรีเนี่ยมีมาก่อน รัตนโกสินทร์ส่วนในย่านกะดีจีนของเราเนี่ยก็จะถูก ส่วนใหญ่จะถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่3แต่บางอันเนี่ยอย่างเช่นโบสถ์คริสต์เนี่ยก็พระเจ้ากรุงธนบุรีเป็นคนมอบที่ดินให้กับชาวโปรตุเกสได้อยู่นะครับมันก็เลยเกิดต่างเชื้อชาติศาสนาและวัฒนธรรมเนี่ยที่หลากหลายมากมีทั้งพุทธคริสต์อิสลามและก็มีชุมชนชาวจีนซึ่งเป็นชุมชนที่นับถือขงจื้อนะครับผมก็ประมาณนี้ส่วน เรื่องการท่องเที่ยวนะครับเราได้มีการจัดทัวร์เที่ยว2ย่านนะครับก็โดยทัวร์ของย่านวังเดิมแล้วก็มีทัวร์ของย่านกะดีจีนนะครับแบ่งออกเป็น2สายถ้าท่านสนใจเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ก็สามารถเข้ามา จองเดินเที่ยวกับเราได้นะครับผมก็ค่าบัตรเนี่ย400 บาทนะครับแล้วเราจะคืนเป็นคูปองให้200 บาทนะครับเพื่อเอาเงิน200 บาทเนี่ยคูปอง2 บาทเนี่ยมาจับจ่ายในตลาดย่านของเราซึ่งพอหลังจากเราเที่ยวเสร็จแล้วเนี่ยครับตอนเย็นเนี่ยเราก็จะพาเข้ามาสู่ตลาดของเราในตลาดของเราก็จะ มีหลากหลายนะครับอย่างแรกเลยก็คือมีการหล่อเทียนเพราะเนื่องในวันเข้าพรรษาอย่างที่สองมีการเวียนเทียนนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเรามีการจัดให้หมดภายใน วงเงินที่ท่านไปทัวร์กับเราเนี่ยนะครับทั้งสองย่านนะครับ ในย่านกะดีจีนเนี่ยถ้าจะทัวร์เนี่ยก็จะเริ่มจากวัดประยูรนะครับแล้วก็มากุดีจีนชุมชนกุดีจีนนะครับแล้วก็มาศาลเจ้าเกียรติเกงแล้วก็มาวัดกัลยาหลังจากนั้นก็จะนั่งเรือจากท่าน้ำกัลยามาขึ้นที่ วัดอรุณแล้วก็เข้าสู่ ตลาดของเรานะครับส่วนวังเดิมเนี่ยเขาก็จะเริ่มจากวัดหงส์มาวัดที่ต้นสนนะครับแล้วก็วัดโมลีแล้วก็วัดอรุณแล้วก็เข้าสู่ตลาดของเราภายในตลาดเนี่ยจะมีของหลากหลายมากนะครับซึ่งเป็นอาหารและสินค้าวัฒนธรรมของชุมชนอย่างเช่นของผมเนี่ยก็เป็นเจ้าของขนมจีบต้ม เจ้าแรกของประเทศไทย
โอ้
ครับผม
นะครับ
ครับผมคือผมเป็นคนทำที่ทำขนมจีบต้มเป็นเจ้าแรกของไทยเพราะขนมจีบทั่วไปเขาจะนึ่งหมด
ครับ
ผมเอาขนมจีบมาต้มแล้วเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยครับผมแต่ตอนนี้ก็มีคนเลียนแบบเยอะแต่ไม่เป็นไรครับแบ่งกันทำมาหากินนะครับ ส่วนอันที่สองเนี่ยก็จะมีขนมฝรั่งกุดีจีนซึ่งก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับแล้วก็ยังมีขนมกุดสลังมีขนมก๋วยตั๊ก
ครับ
ซึ่งเป็นของชุมชน ชาวโปรตุเกสนะครับผม แล้วยังมีผัดไทยผัดไทยก็เป็นผัดไทยของชาวชุมชนมัธยานะครับมีหมูกระดาษป้าน้อย หมูออมสินนะครับที่อันนี้ก็จะมาด้วยแล้วมีเครื่องจักสานกระเป๋าที่ทำจากวัสดุเหลือใช้มีการประดิษฐ์วัวสิงโตซึ่งวัวสิงโตที่เชิดเนี่ยนะครับซึ่งย่านเนี้ยก็จะเป็นย่านของชุมชนที่มีการแสดงสิงโตนะครับก็หลากหลายมากส่วนเรื่องอาหารนี่ก็มีขนมจีบผมนะครับมีขนมฝรั่งกุดีจีนอย่างทางนี้เขาก็จะมี ขนมเบื้องใช่ไหมขนมเบื้องวัดอรุณอย่างเงี้ยนะครับ
ที่ปากหม้อ
เขาครับตะเกียบปากหม้อแล้วก็ยังมีขนมที่ หลากหลายอีกหลายอย่างเลยนะครับ มีทั้งอาหารหวานคาวนะครับ ส่วนการแสดงเนี่ยในวันที่ 12 เลยนะครับ ถ้าใครมาร่วมเปิดเนี่ยก็จะได้พบกับการแสดงก็คือกองสะบัดชัย นะครับ จากโรงเรียนวัดกัลยานะครับ กองสะบัดชัยนี่ก็จะมาเปิดงานก็คือหมายว่าเอาเลิกเอาชัยก่อนเลยครับ ก็คือมีกองสะบัดชัยเลยนะครับ หลังจากเปิดงานเสร็จพิธีแล้วเนี่ยเราก็จะมีการเสวนา การเสวนาจะมีทั้ง 3 วันเลยนะครับ ทั้ง 12 13 14 นะครับ ก็จะหลากหลายกันไปก็จะคุยกันเรื่องของย่านนี้ว่ามียังไง ความเป็นมาเป็นยังไง เอาเด็กน้องๆที่สนใจประวัติศาสตร์เนี่ยมาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันทั้งเก่าและใหม่ เพื่อเป็นการผสมผสานระหว่าง คนยุคเก่าคนยุคใหม่ครับผม
ก็เรียกได้ว่างานในวันที่ 12 13 14 เนี่ยนะครับก็เหมือนกับว่า
ครับ
เราเดินตามเส้นทางสายประวัติศาสตร์นะครับ
ครับ
เสร็จแล้วอิ่มท้องด้วย
ใช่ครับ
เพราะมีทั้งขนมอะไรที่เป็นของย้อนยุคเป็นของในสมัยดั้งเดิมเลยนะครับ
ครับ
งานจัดขึ้นที่บริเวณ
ถนนวังเดิมนะครับ
ถนนวังเดิมนะครับ
ก็คือบริเวณ
กำแพ งวัด
กำแพง
อรุณ
วัดอรุณนะครับ
วัดอรุณเลยครับกำแพงวัดอรุณ
ตั้งแต่กองทัพเรือ
ท่านผู้ชม อ๋อ
ตั้งแต่กองทัพเรือไป
ครับ
ก็ถึงสิ้นเพราะกองทัพเรือเนี่ยจะอยู่ริมกำแพงวัด
ครับ ก็ การท่องเที่ยวในครั้งนี้นะครับ วันที่ 12 ถึง
ครับ
14 นะครับ
ผมเน้นนิดเดียวครับ 12เป็นวันเปิดงานนะครับ
ครับ
แต่ 13 14 เนี่ยก็เป็นการ มีทั้งตลาดแล้วก็มีการทัวร์ด้วยนะครับ
ครับ ครับ
อย่าลืมนะครับ 400 บาท 400 บาทท่านจะได้คูปองคืน 200 บาท มาช็อปในตลาด ย่านวัฒนธรรมของเราทั้งสองย่าน ย่านวังเดิมและย่านกะดีจีนครับ
ครับ 12 13 14 กรกฎาคม 2565 นะครับ ท่านว่างหรือไม่ว่างก็จะต้อง มาเที่ยวงานนี้นะครับ เพราะผมบอกได้เลยครับว่า เดินตามรอยประวัติศาสตร์และที่สำคัญครับ อิ่มท้องด้วยครับ และได้บุญด้วย มากันนะครับ 12 ถึง 14 กรกฎาคมครับ